สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ จะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรัก แล้วก็คำแนะนำให้กับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นี้นะ เป็นพลังงานรูปแบบไหนนะคะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ จะมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวตอนนี้นะคะ ดาวศุกร์จะสถิตแล้วก็โคจรอยู่ภพสหัชชะนะ เป็นในเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ หรือว่าการคบค้าสมาคม นะ กับเพื่อนกับฝูง หรือว่านะคะ การเดินทางไปดูงานนะคะ ไปศึกษางานในต่างจังหวัด นะคะ ก็ได้ พลังงานของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรนะคะ 9 เหรียญ Eight of Swords นะคะ 6 ดาบ เดท แล้วก็ 3 คทา นะคะ สำหรับพลังงานของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เป็นพลังงานของเพศหญิงเพศชายก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะ มีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะ ไปท่องเที่ยว หรือว่าไปบริหารจัดการในธุรกิจการงานของตัวเองได้ด้วย นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับ ไปเดินทางไปทำบุญเนาะ เหมือนวางแผนจะไปทำบุญน่ะนะ เหมือนเป็นสายมู นะคะ ตัวแม่ตัวพ่อเลย คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะ อาจจะเหมือนกับว่าเดินทางนะคะ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังณตอนนี้เวลานี้ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น เกจิอาจารย์นะ หลวงปู่ศิลาอย่างเงี้ยก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของคนที่อยากจะไปทำบุญ หรือว่าเดินทางไปทำบุญนะคะ อาจจะไปขอนะคะ กราบไหว้บูชานะคะ บนบานศาลกล่าว ขอในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะ ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ให้กับคนในครอบครัวนะคะ รวมถึง การไปเดินทางไปทำบุญนะคะ เหมือนกับหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะ เหมือนมีสิ่งที่จะขอ มีสิ่งที่จะบนบานศาลกล่าวนะคะ คือมันเหมือนออกมาในรูปแบบของการที่ ขอในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะ การมาครั้งนี้นะ เป็นการเหมือนกับว่ามาเพื่อนะบนบานศาลกล่าวนะ อยากได้สิ่งนี้สิ่งนี้โดยเฉพาะอย่างเงี้ยนะ เป็นพลังงานของคนที่เกิดในวันศุกร์ อาจจะเป็นสายมูตัวแม่สายมูตัวพ่อเลยนะ ที่วางแผนคิดที่จะเดินทางนะ ไปต่างจังหวัดนะ ต่างถิ่นได้ด้วย หรือว่า เดินทางในเรื่องของระยะใกล้ๆอ่ะหวังในเรื่องของขอพรเนาะนะสำหรับคนที่ทำบุญนะคะ ก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ วางแผนที่จะไปท่องเที่ยวนะคะ ไปสักการะไปกราบไหว้ไปทำบุญนะคะ วัดดังหรือว่า ไป ขอพรนะสักการะนะเกจิอาจารย์นะที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะตอนนี้เวลานี้ เรามาดูนะพลังงานของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ เป็นในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ การงานเป็นอย่างไร ธุรกิจการงานเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานการเรียนเป็นอย่างไร The Magician นะสามารถที่จะบริหารจัดการธุรกิจการงานของตนเองได้เป็นอย่างดี อาจจะมีลูกน้องนะคะบริวาร หรือว่าคนรับใช้เนี่ยสามารถที่จะสั่งงานนะให้เขาดูแลงานให้เราได้เลยอ่ะแล้วเราก็ ใช้ชีวิตที่แบบไปเที่ยวนะโดยที่หมดห่วง โดยที่ไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ว่าบางคนท่านเป็นพลังงานของเหมือนกับว่าไป การ ทำธุรกิจการงานนะให้บุตรหลานบริวารนะเครือข่ายเครือญาติของตัวเองนะเป็นผู้ดูแลบริหารจัดการให้นะแต่ก็ยังมีความที่แบบไม่วางใจในเรื่องของการเงินนะคะ กลัวว่าเขาจะอาจจะที่แบบ เหมือนเรียกได้ว่านะคะมีการแอบงุบงิบนะอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าจะต้องรีบไปรีบกลับ หรือว่านะธุรกิจการงานที่ทำเนี่ย คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการที่แบบ เหมือนไปกลับอย่างนี้ก็ได้นะคะ การเดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะเพราะว่าอาจจะกลัวในเรื่องของลูกค้าประจำนะลูกค้ารายใหญ่ที่จะมาซื้อสินค้าสั่งสินค้าไว้นะคะแล้วก็นะใช้บุตรบริวารลูกน้องนะดูแลไม่ทั่วถึงก็ได้ นะก็สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์อาจจะมีความเป็นห่วงในเรื่องของธุรกิจการงาน นะคะ แล้วก็นะคะอาจจะมีความเป็นห่วงนะบุตรหลานนะบริวารนะที่จะไปสอบแข่งขันได้ด้วยเช่นกัน เรามาดูนะในเรื่องของพลังงานของในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นอย่างไร ธุรกิจการเงินนะคะของคนที่เกิดในวันศุกร์พลังงานของ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่ทำธุรกิจการลงทุนบางอย่างนะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง รูปแบบของการเงิน 6 คทามีความสำเร็จนะคะ มีความสำเร็จในการวางแผน มีความสำเร็จในเรื่องของการจัดการนะคะ การซื้อการขาย การจับจ่ายใช้สอยนะ แต่อาจจะมีความเครียดในเรื่องของการที่เหมือนกับอาจจะมีลูกค้าประจำนะคะ ที่อาจจะมีการที่เหมือนยังไม่จ่ายก็ได้นะคะ เหมือนมีการเซ็น มีการติด นะ มีการที่เหมือนกับจ่ายมาครึ่งเดียวก็ได้เช่นกัน สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะ อาจจะมีการทวงถาม ในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองนะ มีการปล่อยกู้นะ ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ถูกกฎหมายไหมเนี่ยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่แบบเหมือน การให้ยืมให้กู้อย่างเงี้ยนะคะ ก็มีการทวงถามแล้วก็อาจจะไม่ได้เงินมาทั้งหมดนะ อาจจะได้มาแค่ครึ่งเดียวนะคะ แต่ว่าก็เหมือนกับลูกหนี้อาจจะไม่ได้หนีไป หรือว่าการซื้อของของลูกค้าอาจจะจ่ายมาเพียงแค่ครึ่งเดียวนะคะ แต่อีกครึ่งหนึ่งนะจะมาจ่ายทีหลังก็ได้ ฉะนั้นคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยอาจจะเหมือนกับว่ารายได้ที่ได้มานะ ได้มาเหมือนไม่ได้หมดอะนะคะ ก็ต้องรอการจับจ่ายของลูกค้านะอีกครั้งหนึ่งหรือว่าการทวงหนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะเหนียวหนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าประจำด้วยก็ไม่กล้าทวงอีก อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือการเงินอาจจะค่อนข้างที่จะเหมือนรับซ้ายจ่ายขวานะ พอเรารับมาเราก็ต้องไปซื้อของมาลงทุนอีกครั้งหนึ่งได้ด้วย หรือว่านะในสภาวะของคนที่แบบ มีอาชีพนะที่เป็นมนุษย์เงินเดือน นะคะ อาจจะเป็นการหมุนเงิน นะก็ได้เช่นกันนะคะ สภาวะหนี้สินเก่าๆด้วยนะคะ อาจจะไม่มีพอเหลือเก็บเหลือออม เรามาดูในเรื่องของความรักของคนโสด คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ พลังงานความรักเป็นอย่างไร ความรักของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบเจอความรักครั้งใหม่ มีโอกาสนะคะ จบจากความรักเก่าไปเริ่มต้นนะ ความรักใหม่ หรือว่านะเจอปุ๊บนะคะ ก็อาจจะเหมือนกับทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์คนโสดนะคะ มีการที่เหมือนเครียดกับความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ที่มานะ พอให้ชื่นใจ นะ พอให้หายเหงาแล้วก็จากไปก็ได้ หรือว่าเราอาจจะไม่ใช่สเปคของเขา หรือว่าเขาอาจจะไม่พร้อมกับการสร้างครอบครัวกับเรานะคะ เราก็ต้องมองหาคนที่เขาพร้อมหรือว่าเหมือนเขามีเป้าหมายเดียวกันกับเรานะคะ คือความรักมันเหมือนเจอปุ๊บนะคะ แล้วก็จบปั๊บเลยนะ ก็ทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์นะ บางคนได้คือแบบยังไม่หายเหงาเลยก็มีนะคะ มีโอกาสที่จะเจอความรักใหม่ๆได้อีกนะคะ สำหรับคนมีคู่คนที่เกิดในวันศุกร์นะ จะเป็นคู่ที่แบบแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว หรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง คนที่เกิดในวันศุกร์นะ ดวงความรักคนมีคู่ นะ ความรักนะ ค่อนข้างที่จะต้องเปย์นะ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะจะต้องดูแล support นะบุตรหลานคนในครอบครัวเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีนะมีการพาไปเที่ยวนะคะมีการพาไปเฉลิมฉลองไปดื่มนะคะไปผ่อนคลายไปทำบุญนะคะร่วมกันด้วยก็ได้เป็นการที่เหมือนกับว่าอาจจะ ใช้นะในเรื่องของความเป็นคุณพ่อคุณแม่ดูแล support บุตรหลานของตัวท่านนะคะให้มีความรักความอบอุ่นนะเป็นครอบครัวที่น่ารักนะมีการเดินทางไปเที่ยวด้วยนะอาจจะไปเที่ยวนะทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นการพักผ่อนนะกับคนในครอบครัวนะจะมีการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินเพื่อครอบครัวนะคะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะเดือนนี้เป็นอย่างไรไพ่แนะนำ นะคะระหว่างการเดินทางนะคะการขับรถขับเรือ นะคะกับคนในครอบครัวก็ให้ระมัดระวัง นะคะระมัดระวังท้องถนนระมัดระวังนะคะรถราหรือว่าวางแผนการเดินทางด้วยวันไหนที่แบบเหมือนฝนฟ้าคะนองนะคะมืดครึ้มมานะก็ระวังนะในเรื่องของรถด้วยนะคะท้องถนนที่มันลื่นนะขับช้าๆนะแล้วก็นะคะมันเหมือนกับว่า คือมันไปกันหลายคนไปเป็นครอบครัวเนี่ยนะก็ต้อง support ในเรื่องของการ safety นะคะดูแลคนในครอบครัวนะอาหารการกินต่างๆมากมายแล้วก็นะคะการวางแผนก่อนออกจากบ้านนะคะน่าจะเป็นการระวังในเรื่องของ ท้องถนนนะฝน นะ ถ้าแบบไปเที่ยวทะเลเนี่ยก็ระวังเรื่องของ ภูมิอากาศนะคะก็ตรวจสอบในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะคะด้วยก็แล้วกันเนาะก็ระวังในท้องถนนลื่นนั่นแหละนะคะการขับรถขับราต่างๆนะการนั่งเรือด้วย เรามาดูนะคะไพ่แนะนำอะไร ไพ่แนะนำสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะทุกๆท่าน The Hangman นะความตึงเครียดนะความวิตกกังวลใจ ในอาชีพการงานนะที่มันเหมือนกับว่าอาจจะ มีสภาวะของคนที่เรียกได้ว่า The Moon ขอขยายหน่อยนะคะคือมันเป็นไพ่เครียดเก้าดาบ ในเรื่องของการทำงานแล้วก็เครียดใน การทำธุรกิจการงานการลงทุนต่างๆนะคะมันเหมือนกับว่ารายรับธุรกิจการงานที่ได้มันเหมือนประคับประคองไปเรื่อยๆอะนะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ คนที่เกิดในวันศุกร์นะสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้อดีตอาจจะมีลูกค้าประจำนะคะลูกค้ารายใหญ่นะแต่ปัจจุบันนี้อาจจะมีคู่แข่งเยอะ นะคะก็ทำให้อาจจะลดน้อยในเรื่องของรายได้นะผลผลิตหรือว่า รายจ่ายออเดอร์ต่างๆนะอาจจะลดน้อยลงก็ได้สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะก็ระวังในเรื่องของ การทะเลาะกับบุตรหลานนะคะการที่แบบบุตรหลานอาจจะอยากจะไป ทำโน่นทำนี่ทำธุรกิจการงานหรือว่าอยากจะไปเรียนไปสอบนะอย่างนั้นอย่างนี้นะเราต้องถามความชอบนะถามความพอใจของบุตรหลานด้วยบางคนท่านคือมีในเรื่องของการที่แบบบังคับบุตรหลานนะให้ทำอย่างที่ตัวเองอยากจะ ให้ทำอย่างเงี้ยนะคือบุตรหลานอาจจะอยากไปเรียนช่างนะช่างกลแต่คนที่เกิดในวันศุกร์อาจจะให้บุตรหลานอยากจะไปเรียนนะเป็นคุณหมอนะหรือว่าเป็นนักธุรกิจนะ อะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้มีการบังคับบุตรหลานไปในทิศทางที่ไม่ชอบด้วยนะฉะนั้นก็ต้องถามความพอใจหรือว่าบุตรหลานของท่านอาจจะมีความคิดในรูปแบบนึงคือไม่อยากจะเรียนแล้วนะแต่อยากจะทำงานหรือว่าสร้างความมั่นคงหารายได้หรือว่าไปเรียนในเรื่องของการเทรดหุ้นนะการรวยทางลัดก็ได้เช่นกันนะซึ่งคนที่เกิดในวันศุกร์อาจจะไม่เห็นด้วยฉะนั้นนะก็เหมือนกับว่า รับฟังนะปัญหาความคิดเห็นของบุตรหลานหรือว่าคนในครอบครัวนะคะดูตามสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเนาะบางทีคือสมัยก่อนอะนะคือ คนนะคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนที่มีอายุมากๆมักที่จะมีความเชื่อว่าอยากจะให้บุตรหลานของตัวเองไปเรียนนะเป็นข้าราชการนะเป็นคุณหมอนะมียศมีศักดิ์มีตำแหน่งเงินเดือนเยอะนะมีสวัสดิการอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่นะเด็กๆสมัยรุ่นใหม่เนี่ยคือเขาจับในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะการเรียนรู้และเทรดหุ้นรวยทางลัดเยอะแยะมากมายฉะนั้นนะเราก็ต้องตามกระแสด้วยเราก็ต้องเชื่อเขานะคะแต่ก็คอยสนับสนุนอยู่ห่างๆนะคะก็เป็นไปในทิศทางที่เรียกได้ว่า เหมือน เราก็อาจจะต้องนะไม่ต้องไปยึดหลักนะสมัยอดีตนะว่า ครอบครัวบุตรหลานของเราจะต้องนะเป็นครูบาอาจารย์นะคะผู้ให้วิชาการความรู้นะคะคือเงินเดือนของครูอ่ะปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยนะก็ 15,000 แค่นั้นเองแล้วก็สวัสดิการนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถที่จะทำอาชีพอื่นได้นะสามารถทำอาชีพเสริมได้ นะแม้จะมีนะเป็นมนุษย์เงินเดือนแต่สามารถทำอาชีพนะอื่นที่มันเสริมได้อะนะโซเชียลหรือว่าการ ขายของออนไลน์อะไรต่างๆมากมายนะคะก็สามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นกันนะคะไม่ยึดติดในอาชีพไม่ยึดติดในความรู้นะคะความสามารถไม่ขีดจำกัดความรู้ความสามารถของบุตรหลานของท่านเนาะก็เป็นแนวทางเป็นการนำทางหากท่านใดสนใจในเรื่องของการทำนายดูดวงชะตาส่วนตัวส่วนบุคคลทักลิงก์ทักไลน์มานะคะ ดูดวงด่วนนะภายในชั่วโมงที่ทักมานะ2ใบแดงแต่ถ้ามีการนัดคิวนะคะเวลาสะดวกก็จะเป็นราคา659นะคะสนใจนะเปิดดวงชะตาส่วนตัวขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ